เขมรสองผัวเมียปากปลาแดกวันนี้ออกมาปากดีดูถูกคนไทยบอกว่า คนไทยไม่มีปัญญาซื้อรถซื้อบ้านซื้อโทรศัพท์ด้วยเงินสดทุกอย่างมีแต่ผ่อน ห้องก็เช่าข้าวก็ซื้อ บ้านก็ผ่อนเขา ทุกอย่างมีแต่ผ่อนไม่มีปัญญาซื้อด้วยเงินสด แม่ลองไปฟัง พวกมันสองคนพล่ามดูก่อน
ขนาดกูยังไม่มี ขนาดกูเนี่ยยังทำงานให้ตัวเองเนี่ยยังมีเวลาด่ามึงนะแล้วมึงอ่ะไอ้สัสมึงวางขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ย ทุกวันเนี่ยโทรศัพท์ที่ใช้อยู่อ่ะจ่ายเงินให้เขาครบหรือยัง
ผ่อนหมดเดือนยัง
เออหมดหรือยัง นี่ไกลจะสิ้นเดือนแล้วเนี่ยมึงก็มีปัญญาจ่ายให้เขาหมดหรือยัง
แล้วบ้านอ่ะผ่อนกี่ปี
เออ
15 ปีหรือว่า20ปี
หรือว่าอยู่ของเช่า
ห้องเช่า
โอ้
ห้องเช่าห้องเช่า
อืม
ถูกมากเลย
หรือว่ามึงยังอยู่ของเช่าหรือเปล่าเออ
อืม
ก่อนมึงจะวางเขาในรายงานอ่ะ
สี่ 4คูณ4ตารางเมตร
เออ
หนึ่งห้องนอน
เออ
หนึ่งห้องน้ำ
เอออืม
หนึ่งห้องแอร์
เออ
อืม
สงสัยใช้พัดลมหรือเปล่า
เออน่าจะ
เออ แล้วพัดลมอ่ะ
เนี่ยประมาณเนี้ยน่าจะมีปัญไม่มีปัญญามีแค่พัดลมอันเดียว
เออ มีปัญญามีแต่มึงไม่มีปัญญาจ่ายเงินสดไงไอ้ซ่า
อืมฉันไม่เคยจะรู้นะ
อืม
ทำไมประเทศใหญ่มากเลยแต่ทำไม
เออใช้ของผ่อนอ่ะไม่ใช่เงินสด
แรง เออแล้ว ไม่รู้เหมือนกันน่ะว่า
อืม
ฉันก็งงอยู่
จ้า พ่อคนรวยแม่คนรวย อภิมหาเศรษฐีแห่งภูมิภาค เขมรเศรษฐีแห่งภูมิภาค ทุกคน ร่ำรวยกันหมดเป็นเศรษฐีกันหมดโอ้โห ไม่น่าพวกเขา ไม่มีอะไรทำเพราะว่ารวยกันหมดแล้วก็เลยไปขอทานเล่นๆที่ประเทศไทยจนโดนจับ แม่ ดูถูก ดูหมิ่นดูแคลนอย่างกับตัวเองนี่เป็นอภิมหาเศรษฐีแห่งภูมิภาค แห่งโลกอย่างนั้นนะครับ คือ การผ่อนเนี่ยนะจะบอกให้ นั่นหมายความว่า ประเทศนั้นเขามีเครดิตดี ประชากรเขามีรายได้ดีเข้าใจไหม มีรายได้ที่มั่นคง ลองให้เขมรไปผ่อนนี่ใครกล้า สินเชื่อที่ไหนกล้าปล่อยไหม อ่ะตาสีตาสากล้าปล่อยหรือเปล่าเขมรเนี่ย เอาจริง ผ่อนเนี่ยมันต้องมีหลักค้ำอะไรไหมมันต้องมี ฐานเงินเดือนหรือเปล่า ศึกษาก่อน นะ แล้วขนาด เศรษฐีประเทศไทยทำไมเขาถึงผ่อน มีเศรษฐีคนไทยเขาบอกว่าการผ่อนเนี่ย คือ เขา กระจายความเสี่ยง เขาไม่เอาเงินเขามากระจุกอยู่จุดเดียว เขาเอาไปบริหารในจุดอื่น ให้เงินมันทำงาน บางคนเนี่ย ไม่ได้ใช้เงินตัวเองด้วยซ้ำผ่อนคือเขามี IQ มีสติปัญญา เนาะ และประชาชนทั่วไปเขาก็มี มาตรฐานเงินเดือนที่มั่นคง ที่สามารถปล่อยกู้ได้ ยืมได้ผ่อนได้การผ่อนเนี่ยมันไม่ได้นึกอยากผ่อนก็ได้ผ่อนนะจะบอกให้ คือ อย่างเขมรอย่างลาวเนี่ย คนที่จะเข้าถึงเงินผ่อนเนี่ยยากมากเพราะอะไรไหม จะได้ผ่อนนู่นนี่ เพราะคุณไม่มีหลักค้ำอะไรเลย เงินเดือนคุณก็ไม่มีงานคุณไม่มีใครจะให้ผ่อน ก็ต้องตาหลีตาเหลือกเพื่อที่จะ หาเงินสดไปซื้อ คนที่มีได้ ก็เป็นคนส่วนน้อยไง แต่ประเทศนี้ประเทศไทยเนี่ย เขามีได้หมดเลย เนาะตั้งแต่ ประชาชนทั่วไป ที่ไม่ใช่ข้าราชการ ก็สามารถที่เข้าถึงการผ่อนนู่นนี่ได้เพราะ บางคนก็เกษตรกรบางคนก็ทำงานบริษัททำงานออฟฟิศเหล่านี้สามารถผ่อนบ้านผ่อนรถ ได้หมดเลย โทรศัพท์แพงแค่ไหนหรูแค่ไหนเขาก็ผ่อนได้หมดเลยซื้อสดได้ไหมเขาซื้อได้ซื้อเท่าไหร่ก็ได้ เศรษฐีในประเทศไทยมีเยอะแยะมากมายจะบอกให้ นะ ไม่ต้องมาดูถูกประเทศไทยหรอก ไม่ต้องงงว่าประเทศไทยเฮ้ยประเทศใหญ่ขนาดนั้นเฮ้ยทำไมอุ้ย กะลิกะลีบ้านเช่าข้าวซื้ออะไรโอ้ยห้องน้ำห้องเดียว คนไทยนี่ จ้างคนเขมรมาทำงานให้เนี่ย มาล้างห้องน้ำห้องส้วมทำนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายหลายคนก็มีเงินมีทองกลับไป อุดหนุนจุนเจือที่เขมรเยอะแยะมากมาย ถ้าเขาด้อยกว่า เขาจะมีปัญญาจ้างคนเขมรไหมและไอ้คนเขมรส่วนหนึ่งที่หลบหนีเข้าเมืองทุกวันทุกวันเนี้ยเขาจะมาเพื่ออะไร ถ้าประเทศไทยเนี่ยเขาด้อยกว่าเขาไม่มีปัญญาอย่างที่คิดอย่างที่พูดกันอะ เอาให้แน่ศึกษาดูก่อน มีไฟแนนซ์ไหนมีเต็นท์รถไหนที่เขาปล่อยให้คนเขมรผ่อนไหม เอาแบบตาสีตาสาทั่วไป มีหรือเปล่าลองไปดู เพราะอะไรรู้ไหม งานไม่มี เงินไม่มีอะไรมาเป็นหลักค้ำเลยเขาจะไปยึดที่ไหนถ้าเกิดวันหนึ่งไม่ส่งงวดเขา เขาจะไปเอาที่ไหนเพราะมันคือทุกอย่างมันคือการค้ามันคือธุรกิจ มันคือการหมุนเวียนของเงิน เข้าใจไหม ถ้าเขาปล่อยผ่อนมันก็มีดอกเบี้ยไหม ดอกเบี้ยมันก็เพิ่มขึ้นหรือเปล่า เต็นท์รถก็ได้ ผู้ค้าได้ ส่วนลูกค้าก็ได้เอาเงินไปบริหารในส่วนอื่นที่มีเจตนาจะทำ นี่คือคนไทย ไม่ต้องงงเลยทำไมประเทศเขาถึงเจริญ เขามีความคิดเนี่ยมี IQ มีไอเดีย วิธีปฏิบัติเขามี เขาจะใช้แบบไหนจะทำอย่างไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วเขาสามารถชำระได้ ตามงวด ตามสัญญา ดูรถเขาดิ เต็มบ้านเต็มเมือง มีทุกหลังคาเรือนเห็นไหม เขมรมีไหม เนาะอันนี้ บอกจะเป็นแรงงานไง พูดให้ฟังเพราะอยู่ที่นี่และก็คนที่จ้างก็คือคนไทยเป็นลูกจ้างคนไทยเนี่ย เจ้านายมีรถก็ 3-4 คันก็เขาไม่ได้รวยเขาไม่ได้บอกเขารวยหรอก ก็ 3-4 คันอะ คือก็มีทั้งคันสดคันผ่อนอันนี้ยอมรับ คันไหนเขาอยากสดเขาก็สดคันไหนเขาอยากผ่อนเขาก็ผ่อนโดยเฉพาะคันที่ทำงานเขาจะผ่อน คันที่เขาขับใช้ส่วนตัวเขาจะซื้อสด นะ มันเป็นอย่างนั้นไป อย่าไปเมาคิดว่าเอ้ยคนไทยซื้อผ่อนเขาจนเขาไม่มีปัญญาโอ้ย ก็มาดูบ้านเมืองเขาหน่อย อย่าหลับหูหลับตาอย่าจะหลงไหลแต่ในเขมรนักเลย นะ มาดูประเทศที่เขาเจริญศรีวิไลทั้งจิตใจทั้งวัตถุ เพราะหลักคิดเพราะความคิดเพราะการบริหาร ไม่ใช่ว่าคนซื้อด้วยเงินสดรวยไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ให้ไปดูใหม่เลยซื้อด้วยเงินสดรวย ให้ไปดูใหม่เลย ประเทศไหนก็แล้วแต่ที่ซื้อด้วยเงินสดได้อย่างเดียว ประชาชนยากจน เนี่ยประเทศลาวเนี่ยเคยเป็น เนาะ เพิ่งจะมีเงินผ่อนบ้างก็ช่วงหลังๆมา ย้อนไปเมื่อ20 ปีที่แล้วสดได้อย่างเดียว ไม่มีปัญญาเข้าถึงเงินผ่อนใครก็ตาม แม้แต่ข้าราชการ ที่แบบ ไม่ใช่ผู้เงินเดือนเยอะ ผ่อนยังไม่ได้เลย เพราะยากจนเนี่ย มันไม่มีเครดิตที่จะไปให้ปล่อยผ่อนปล่อยเช่า มันต้องซื้อสดเพราะมันตามแล้วมันก็จะไม่ได้ เขาจะไม่ได้กำไรนอกจากไม่ได้กำไรจะขาดทุนอีก นะ แต่พอประชาชนเริ่มมีรายได้บ้างไปทำงานต่างประเทศมั่งนู่นนี่ มันก็เริ่มมี ไฟแนนซ์ให้ผ่อนให้ชำระ คือมันก็มีความกล้าขึ้นเนาะเพราะเขาทำเพื่อกำไร เขาค้าขายเพื่อกำไร ที่ประเทศไทยเนี่ยเขามีมานานแล้ว ความมั่นคงทางด้านการเงินของ ประชากรเขาเนี่ย มันมั่นคงมากรายได้มันเสถียร ผู้คนทุกคนมีงานมีการทำ เพราะฉะนั้นการให้เขาผ่อน เขาสามารถตามทวงได้อย่างแน่นอนเนาะหรือไม่ต้องตามทวง ทุกคนส่งงวดตามสัญญาของใครของมันอยู่แล้ว เนาะ เพราะฉะนั้นเขาถึงผ่อนไง ไม่ใช่ว่าอยู่ๆได้ผ่อนนะไม่มีอะไรได้ผ่อนก็อย่างที่บอกไง เขมร ถ้า ชาวไร่ชาวนาทั่วไปตาสีตาสา ไปขอผ่อนนี่คือเขาให้ผ่อนไหมเอาลองผ่อนรถ เอา BM สักคันเนี่ยเขาจะให้หรือเปล่า นะ เอาเบนซ์สักคันเขาจะให้ผ่อนหรือเปล่า มันมีที่ไปที่มานะไม่ต้องมาดูถูกประเทศไทยหรอกเนาะ เลี้ยงแรงงานต่างด้าวมาเป็น 10-20 ล้านคนน่ะคิดดูดิเขารวยเขาจนเขามีปัญญาหรือไม่มีปัญญา นะ จะบอกให้คนเขมรก็มา เอาปากเอาท้องมาขอ พักพิงอิงไหลขออาศัยเขาเนี่ย เป็น10 ปีแล้วนะจะบอกให้ อย่านึกถึงแต่ตัวเอง อย่าเอามันมองคนรอบข้าง คนเหล่านั้นอ่ะเมื่อคุณดูถูกพวกเขาคนไทยมันก็ย้อนกลับไปสู่บ้านคุณทั้งนั้นทั้งหมด คุณดูถูกเขา ดูหมิ่นดูแคลนเขาหัวเราะเยาะเขาทำกระริกกระริ เขาไม่รู้สึกอะไรเพราะเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยเนาะ และเขาอยู่เหนือกว่านั้นทุกสเต็ป นะไม่ว่าคุณจะทำยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายภาพต่างๆแล้วมันย้อนไปบ้านคุณเนาะผู้คนยังคงแอบหลบหนีเข้าเมืองเยอะแยะมากมาย คนเขมรหลายคนยังอยู่ในศูนย์พักพิงยังเป็นผู้อดอยากยังเป็นผู้ยากไร้ เหล่านั้นต่างหาก ที่จะได้ผลกระทบจากคำพูดของคุณเนี่ย นะ อย่ามั่นหน้า นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับทุกคนลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม